เอานี่ไม่
นางเอกหน่อยลำแล้ว
รับแม่ลูก รับแม่ไม่แม่ ฮัลโหล มีแนวหากินแหม เอ้า
กระเช็ดก่อนตอนเช้า
ฮัลโหลฮัลโหลโหล ป้าป้า
มาเติมแบตก่อน
เอิญยายแปมด้วยลูก
มาเติมแบตก่อน
อยากไออยากไอกล้อง
เติมแบตเติมแบต
เติมแบตก่อนลูก เดี๋ยวหนูจะเนี่ยไม้ปล่อยเบิ้ง
เติมแบต
นี่แหละอ่ะ
พอดีเห็นไหมนี่เราเรียน
มาเติมแบต
เราบ้านไหนน่ะเอา
เอาบัดนี้ล่ำบัดเนี้ย
เอาจับเอา
กระแสก่อนในตอนนี้พระอภัยมณีถึงลูกน้อยก่อยใจพอ ด้วยความหวังตั้งต่อ กระแสก่อนในตอนนี้พระอภัยมณีทั้งลูกน้อยก่อยใจพอ ด้วยความหวังตั้งต่อ ทีนี้ยักษ์แม่ขาด
ว่าสินี้ยักษ์มุมยังไง
ควรสินี้ยักษ์มุมโอ้ยกับผ้าบา
ออกไปตัวเดียนครับดนไปเรื่อยๆ
หมอลำพอลูกอ่อน
เอาทั้งกินต้องกินขนมนั่นก็ได้ทั้งนั้น
ชัดเติมแบตใส่แบตอยู่
เรียกเอาสักอย่างเลย
ปล่อยพี่ไปเถิดน้อง ทุกทุกสิ่งลืมมันสา พี่เป็นคน
อันนี้เติมพลังอยู่ครับ ใช้ทานอยู่จ้ะ
ปล่อยพี่ไปเถิดน้อง ทุกทุกสิ่งลืมมันสา
ก็คืออยู่เคียงที่ดีแต่เนาะเป็นแนวใดเนาะ
ออกจากล่ำออกจากล่ำ
เป็นแต่เอาจะเบียด
เอาลูก
เบียดเอาบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องพลอย
เออ
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ
เออ
ขอมือขอมือ
แท็กทีมแท็กทีม
เออ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมก่อน ดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดีจ้าเอาสวัสดีจ้า
เออ มาแลลุนพ่อไปเลย
แบตเต็มหรือยัง
เกษตรตอนนี้ตอนนี้ พระอภัยมณี
แบตเต็มหรือยัง
คนชาร์จแบต
คนกำลังชาร์จแบต